นะครับ คือสาขาจิตเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ กับ จิตเวชศาสตร์การนอนหลับ ที่เพิ่งเปิด
อืม
สองสาขาที่เป็นสาขา
จิตเวชศาสตร์การนอนหลับ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่ดูเกี่ยวกับเรื่องการนอนโดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สองสาขานี้เป็นสาขาใหม่ เป็นสาขาต่อยอด แปลว่าต้องจบเป็นจิตแพทย์ก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยไปเรียนต่ออีกสองปี นะครับ แล้วก็เร็วๆนี้ก็เพิ่งมีเกิดสาขาใหม่ ซึ่งตอนนี้ยังเพิ่งเปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดเปิดอบรม
ค่ะ
ยังไม่มีเข้าคนเข้าฝึกอบรมจริงก็คือจิตเวชศาสตร์การเสพติด คือเป็นจิตแพทย์ที่ดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการติดสารเสพติด
อืม
การติดการเสพติดอะไรทั้งหลายครับ
การ การติดช็อปปิงเกี่ยวไหมคะอาจารย์? <chuckles>
เอ่อ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในอนาคต
เพิ่งผ่านเพิ่ง เพิ่งผ่าน เก้า เดือน เก้า มาเลยนะคะ <chuckles>
ใช่ครับ
ค่ะ คืออะไรก็ตามที่เป็นพฤติกรรมการเสพติดเนี่ย ก็ ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่อาจจะต้องได้รับการบำบัดในทางจิตเวชเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ใช่ครับ ก็เพราะว่าปัญหาเรื่องการเสพยาเสพติดสารเสพติดเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาใหญ่ของประเทศ แล้วก็เกิดผลกระทบ
ค่ะ
นะครับ มีปัญหาแทรกซ้อนค่อนข้างจะเยอะ ก็จะต้องการผู้เชี่ยวชาญที่อาจจะลงลึกไประดับหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่ง จิตแพทย์ในสาขานี้นอกจากจะบำบัดรักษาแล้วยังจะต้องดูแลครอบครัว ยังจะต้องทำเรื่องส่งเสริมป้องกันด้วย
ค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน ทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตาม และส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี สี่สิบห้า พลัส ค่ะ